สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ8ตัวละครคลาส A ที่เราควรจะปั้นก่อนเป็นอันดับแรกๆนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่8ตัวละครนะทุกคนแต่ที่ผมต้องบอกว่า8เนี่ยก็เพราะว่าในรายการที่ปรารถนานะครับเราสามารถเลือกได้แค่8ตัวละครเนาะนั่นหมายความว่าเราไม่สามารถปั้นนอกเหนือได้จาก8ตัวนี้อยู่แล้วนะครับเว้นแต่ว่าเราจะปั้นตัวใดตัวหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราถึงจะสามารถเปลี่ยนเอาตัวอื่นเนี่ยมาปั้นต่อได้นั่นเองเนาะแต่เพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่านอกจาก8ตัวที่ผมจะแนะนำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมีแนะนำเพิ่มเติมให้ด้วยนะว่าหลังจากที่เราปั้นตัวใดตัวหนึ่งเสร็จไปแล้วนะครับเราควรจะเอาตัวไหนมาปั้นต่อดีเนาะก็เดี๋ยวจะแนะนำเพิ่มเติมให้ในส่วนนี้ด้วยและสำหรับคำว่าปั้นที่ผมหมายถึงในคลิปนี้นะครับก็คือการที่เราได้เศษตัวละครนั้นซ้ำนะครับจนเราสามารถยกระดับตัวละครนั้นขึ้นไปจนถึงระดับเทพนิยายบวกได้นะครับหรือว่าเราสามารถปลดล็อกอาวุธประจำตัวได้แล้วนั่นเองเนาะถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ปลดล็อกเนี่ยบางตัวก็ไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับซึ่งเพื่อนๆที่อาจจะเพิ่งมาเล่นใหม่เนี่ยก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าเอ้ยทำไมเอาไปใช้แล้วมันไม่เก่งเหมือนที่ผมแนะนำเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเราต้องปั้นไปให้ถึงระดับเทพนิยายบวกขึ้นไปก่อนเนาะมันถึงจะสามารถนำไปใช้งานได้นะครับ Richman Shop ร้านเติมเกมที่ถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการตลอด 24 ชั่วโมงเปิดให้เติมแบบ UID แล้วกับเกม AFK Journey เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นและสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลองสำหรับเล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำ LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ Emulator ที่เร็วที่สุดสำหรับเล่นเกม Android บน PC ตอนนี้มีเกมเปิดบริการให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับหากใครสนใจผมมีลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิปหรือจะเข้าไปโหลดได้ที่ ldplayer.net ได้เลยนะครับโอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเรามาเริ่มดูกันเลยเนาะสำหรับเผ่าแรกนะครับก็คือ Light Bearer เนาะ2ตัวละครแรกของคลาส A ที่เพื่อนๆควรจะใส่ไว้ในรายการปรารถนาหรือว่านำมาปั้นเนี่ยก็คือลิลลี่เมย์แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นซินแบทนะครับตอนนี้เราอาจจะใส่เป็นโคลินไปก่อนได้นะครับแต่ว่าอีกไม่นานนี้คิดว่าน่าจะเป็นตู้ถัดไปเนาะซินแบทก็น่าจะเข้าแล้วนะครับซึ่งพอซินแบทเข้าได้ก็ซินแบทออกตู้ไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆที่เพิ่งมาเล่นเกมนี้ในภายหลังนะครับผมก็แนะนำว่าให้ใส่ซินแบทเข้ามาแทนโคลินนะสำหรับตอนนี้นะครับโคลินเนี่ยเอาจริงๆแล้วไม่ค่อยได้ใช้งานกันเลยนะแม้กระทั่งสายฟรีก็ตามเนาะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยโคลินจะใช้ตีบอสคู่กับมาริลีได้ดีมากๆนะทุกคน2ตัวนี้ตีบอสในโหมดแบบไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยคือโหดมากแต่ว่าด้วยความที่ซีซั่นปัจจุบันนี้เนาะมันมีหลายๆตัวละครที่เป็น meta ใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะครับบวกกับคนงบน้อยเติมน้อยอย่างเงี้ยก็สามารถหาตัวละครได้ค่อนข้างเยอะกันแล้วนะครับทำให้โคลินเนี่ยบทบาทของเขาก็เลยลดน้อยลงไปนั่นเองนะครับซึ่งส่วนตัวของผมแล้วก็คือแทบจะไม่ได้จับโคลินมาใช้งานเลยนะถ้าซินแบทเข้ามาในตู้นี่แล้วให้เลือกเป็นซินแบทแทนโคลินนะครับส่วนมาริลีเนี่ยก็ยังได้ใช้เหมือนเดิมเนาะก็ให้เพื่อนเลือกเป็นมาริลีไปก่อนเลยเพราะว่าพอเราปั้นมาแล้วเนี่ยก็สามารถนำมาริลีไปใช้ในการตีบอสได้นะครับอันนี้ก็คือ2ตัวแรกเนาะของเผ่า Light Bearer เนาะถ้าเพื่อนๆปั้นตัวใดตัวหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเอาจริงๆตัวต่อไปที่ต้องปั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องปั้นเลยก็ได้นะครับมีแค่ลูเซียสนะครับผมที่เราได้ใช้บ้างนิดหน่อยแต่เอาจริงๆก็คือแบบไม่ได้จำเป็นต้องรีบปั้นหรือว่า ไม่ได้มีสถานการณ์ไหนที่เราต้องเอามาใช้งานเลยนะครับคือแบบได้ใช้น้อยมากๆดังนั้นถ้าจะปั้นตัวต่อไปก็คิดว่าเป็นลูเซียสนั่นแหละดีสุดแล้วแต่ถ้าตอนนั้นมีซินแบตนะครับเพื่อนๆก็ใส่เป็นมาริลีซินแบตเนาะพอปั้นตัวใดตัวหนึ่งเสร็จแล้วก็ใส่เป็นโคลินเข้าไปพอโคลินเสร็จแล้วค่อยปั้นเป็นลูเซียสต่อนะครับผมถัดจากลูเซียสเนี่ยผมคิดว่าปั้นเป็นน้องเฟย์เนี่ยจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าน้องเฟย์เดี๋ยวในหอคอยดูราเนาะมันจะมีบางด่านนะครับที่มี buff น้องเฟย์ด้วยเราก็สามารถเอาเฟย์เนี่ยไปใช้เป็นตัว heal ในด่านนั้นๆได้นะอันนี้เฟย์ก็คิดว่าเป็นตัวต่อไปที่น่าปั้นหรือถ้าเพื่อนๆอยากจะได้เป็นตัว damage เนี่ยก็ปั้นเป็นมิลาเอลนะครับเป็นตัวถัดไปนะโอเคอันนี้ก็จบไปเนาะในส่วนของไรเบลเลอร์นะครับทีนี้มาดูกันต่อในส่วนของเผ่ามอนเลอร์นะครับผมแน่นอนว่ามอนเลอร์เนี่ยตัวแรกเลยก็ตัว meta ที่ทุกวันนี้เราก็ยังได้ใช้กันอยู่เนาะก็คือโอดี้นั่นเองนะครับโอดี้เนี่ยพอเราปลดล็อกอาวุธประจำตัวได้เมื่อไหร่เลยก็ตีบวกอาวุธขึ้นไปเป็นบวก5บวก10นะครับบอกเลยว่าโคตรโกงเลยครับผมสามารถเอาไปผ่าน AFK เนี่ยได้ดีมากๆเลยก็เป็นมิตรกับสายฟรีมากๆด้วยนอกจากดันด่าน AFK แล้วโอดี้ก็ยังเอาไปใช้ในการตีบอสได้ดีมากๆอีกต่างหากนะครับทุกวันนี้การตีบอสหลายๆตัวเนี่ยก็ยังได้ใช้โอดี้ในการนำไปตีบอสอยู่นะครับรวมถึงในโหมด PVP นะครับบางสถานการณ์ก็ยังสามารถเอาโอดี้ไปใช้งานได้เนาะหรือใน Arena ชั้นเลิศนะครับเราก็ยังได้ใช้โอดี้เหมือนกันนะดังนั้นตัวนี้เนี่ยคือแบบคุ้มค่ามากๆเลยที่เพื่อนๆควรจะปั้นก่อนนะครับผมจากนั้นนะครับถัดมาจากโอดี้เนี่ยก็ใส่เป็นน้องโคโค่เข้าไปเลยอันนี้ก็เป็น support มหาเทพนะครับที่ได้นำไปใช้เกือบทุกโหมดเหมือนกันนะครับเอาไปใช้กับบอสก็ดีนะครับเอาไปลง AFK ก็ได้เอาไปลง PVP ก็ได้เหมือนกันนะโดยเฉพาะสายฟรีเนี่ยก็ยิ่งปั้นง่ายมากๆด้วยนะครับคือเป็นมิตรกับสายฟรีมากๆเนาะ2ตัวนี้แนะนำว่าควรจะปั้นให้ตันให้เร็วที่สุดเลยนะครับไม่ใช่แค่เทพนิยายบวกนะแต่ควรจะปั้นขึ้นไปให้ถึงเลอเลิศบวกเลยทั้ง2ตัวนะครับแล้วทีนี้ถ้าเพื่อนๆปั้นตัวใดตัวหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวต่อไปเนี่ยผมแนะนำเป็นครูเกอร์นะครับครูเกอร์เนี่ยก็สามารถเอาไปตีบอสได้นะซึ่งตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยนิยมนำไปใช้กันหรอกนะครับเพราะว่าเรามีตัวตีบอสตัวอื่นอยู่แล้วก็เราต้องปั้นหลายตัวเนาะบางคนเนี่ยอาจจะยังปั้นไม่ครบด้วยซ้ำนะครับก็เลยแบบไม่ค่อยเห็นใครใช้งานครูเกอร์นะแต่ว่าพอเริ่มซีซั่นใหม่มาเนี่ยครูเกอร์เขาจะมีบทบาทมากขึ้นนะด้วยความที่เขาเป็นเผ่ามอนเลอร์นะครับซึ่งเราต้องเอาไป combo กับพวกเชเคียมิโคล่าหรือว่าเลนย่านะครับผมครูเกอร์เนี่ยเขามีลดพลังป้องกันกายภาพกับบอสเนาะเขาก็เลยเริ่มเป็นที่นิยมในช่วงซีซั่นใหม่นี้นะครับสำหรับคนที่ปั้นมานะจะนำไปใช้ในการตีบอสได้ดีมากๆนะครับแล้วถัดจากครูเกอร์นะครับหรือว่าจะปั้นพร้อมกันก็ได้เนาะถ้าเราปั้นโอดี้กับโคโค่เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ปั้นเป็นแอนทนาต่อได้เลยนะครับผมแอนทนาเนี่ยเป็นแทงที่เราเอาไปยืนคู่กับบลูทัสได้เนาะในการผ่านด่าน AFK นะครับใน PVP ก็ใช้ได้นะแต่ว่าเอาไปใช้กับบอสไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคนซึ่งเป็นแท้งแจกฟรีปั้นฟรีที่เหมาะกับสายฟรีเลยก็งบน้อยมากๆเนาะเพราะว่าปั้นง่ายนะครับหากันมาได้ง่ายๆเลยแล้วก็เอาไปยืนแทงได้ดีมากๆด้วยใน AFK นะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยสามารถผ่านด่าน AFK ได้ง่ายเนาะในช่วงแรกๆแม้กระทั่งในช่วงหลังๆเนี่ยหลายๆคนก็ยังได้ใช้งานกันอยู่นะครับทีนี้ถัดจาก2ตัวละครนี้นะครับผมตัวถัดไปเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ปั้นเป็นซอเรนนะครับซอเรนเนี่ยเขาจะโดดเด่นใน PVP นะคือมันอาจจะใช้งานยากนะครับแต่ว่าใครที่ใช้งานเป็นเนี่ยจริงๆแล้วโซเลนเขาโหดมากเลยนะใน PVP ยิ่งใน arena ชั้นเลิศนะครับผมซอเลนเนาะสามารถนำไปแก้ทางได้หลายทีมมากๆนะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมก็ไม่ค่อยถนัดใช้ก็เลยแบบว่ายังแนะนำมากไม่ได้เนาะเพียงแต่ว่าเท่าที่ฟังมานะคนที่เขาใช้บ่อยๆเนี่ยคือมันเก่งนะครับทุกคนตัวนี้ก็ใช้ได้ซึ่งก็สามารถปั้นถัดจากตัวละครอื่นๆที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับผมโอเคแล้วทีนี้มาต่อกันที่เผ่าไวเดอร์นะครับผมซึ่งตัวที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆปั้นเป็นตัวแรกๆเลยเนี่ยก็คือคุณปู่อันมัสนั่นเองนะครับผมปู่อันมัสเนี่ยเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆเลยนะในการทำสาย CC นะครับสำหรับบางคนที่ไม่เข้าใจนะครับว่าไอ้ทีม CC combo CC เนี่ยคืออะไรเนาะผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับเป็นทีม meta ในการผ่านด่าน AFK ที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้เนาะซึ่ง key หลักสำคัญของทีมนี้เนี่ยก็คือแท้งอย่างคุณปู่อันมัสเลยนะครับซึ่งคุณปู่อันมัสเนี่ยหลังจากที่เราปลดล็อกอาวุธประจำตัวได้แล้วเนาะพอเริ่มเกมมาเนี่ยหลังจากเอรอนเขารวบศัตรูนะครับคุณปู่จะมีเถาวัลย์ขึ้นมาล็อกขาศัตรูด้วยนะทำให้ศัตรูเนี่ยขยับไม่ได้นะครับผมแล้วก็เขามีการงัดศัตรูให้ลอยกลางอากาศด้วยมีติดชะงักนะครับผมและถ้าเกิดว่าคุณปู่เขาเลือดลดเหลือต่ำกว่า 30% เนาะแล้วไปอยู่ด้านหลังเขาสามารถขว้างหินเพื่อทำให้ศัตรูล้มได้ด้วยซึ่งบางครั้งเนี่ยหินเนี่ยก็แรงมากนะทุกคนแล้วก็ทำให้ศัตรูติดชะงักได้แบบหมู่ด้วยหลายตัวนะครับถ้าเกิดว่ายืนอยู่ใกล้ๆกันนะเขาก็เลยแบบเป็นตัวที่ดีมากๆและก็โกงมากๆด้วยในการลง PVE นะครับพวก AFK อะไรต่างๆนะรวมถึงใน PVP เนี่ยก็สามารถเอาไปใช้งานได้เหมือนกันนะครับทุกคนถ้าเราไม่ได้มีปู่อันมัสในการเล่นทีม CC นี่คือแบบว่ายากเลยนะทุกคนผมก็เลยแนะนำว่าอยากจะสบายในระยะยาวนะครับให้ปั้นปู่อันมัสไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับค่อยๆปั้นไปเนาะถ้าปั้นได้เมื่อไหร่นี่คือคุ้มค่าแน่นอนนะครับแล้วทีนี้ถัดจากคุณปู่อันมัสนะครับก็คือคุณปู่อาเดนนะครับทุกคนอาเดนเนี่ยถ้ายังไม่ได้ปลดล็อกอาวุธประจำตัวเนาะก็ไม่เก่งเหมือนกันพอๆกันกับอันมัสนั่นแหละแต่พอเราถึงเทพนิยายบวกหรือว่าได้อาวุธมาเมื่อไหร่นะครับ2ตัวนี้คือจะเกิดแล้วก็จะกลายเป็นคุณปู่มหาเทพทันทีนะครับเพราะว่า2ตัวนี้เนี่ยโกงมากนะปู่อาเดนก็มีล็อกขาเหมือนกันเนาะมีเถาวัลย์นะครับขึ้นมาล็อกขาศัตรูเนาะก็เป็นหนึ่งในตัวสำคัญมากๆในการเล่นทีม CC นะครับแล้วนอกจากล็อกขาเนี่ยเวลาที่ปู่อาเดนนะครับเรียกฟ้าผ่าลงมานะในบางครั้งนะครับผมฟ้าผ่าติดคลินะทุกคนคือแบบโคตรแรงนะใครที่เคยเจอนี่จะเข้าใจนะครับโดนล็อกขาเสร็จแล้วนะครับฟ้าผ่าลงหัวเนี่ยบางทีหายทั้งตี้เลยก็มีนะครับใน PVP นี่ยิ่งโกงเลยนะครับเอาไปล็อกขาศัตรูนะฟ้าผ่าลงมาทีนี่เลือดหายเป็นข้อๆเลยนะทุกคนคือแบบแรงมากๆเลยนะยิ่งปั้นเยอะยิ่งแรงนะครับยิ่งมีเครื่องรางด้วยยิ่งจะแรงเข้าไปอีกนะปู่อาเดนเนี่ยแต่ก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือปู่อาเดนไม่สามารถเอาไปตีกับบอสได้เนาะแต่นอกเหนือจากที่ไม่ใช่บอสแล้วนะครับผมอาเดนคือแบบโกงแทบจะทุกโหมดเลยนะแล้วทีนี้นะครับหลังจากเราปั้นตัวใดตัวหนึ่งเสร็จเรียบร้อยเนาะตัวถัดไปที่เราควรจะปั้นเนี่ยก็คือไม่เดเมียนก็เลนย่านะครับสำหรับเลนย่าเนี่ยก็เพิ่งออกตู้มาใหม่ๆเลยนะครับผมเขาก็เป็นตัว damage ที่ใช้ในการตีบอสได้ดีมากๆเนาะแต่ว่าทีมของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเฉพาะทางหน่อยนะครับซึ่งจะให้ดีในทีมของเลนย่าเนาะก็ควรจะเอาไป combo กับครูเกอร์นะครับที่เขามีลดป้องกันกายภาพเนาะเพราะว่าเลนย่าเขาเป็นตัวตีกายภาพนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราปั้นสุดนะครับย้ำว่าต้องปั้นสุดนะต้องเป็นเลอเลิศบวกนะครับแล้วก็ปลดล็อกอาวุธประจำตัวประมาณบวก5บวก10นะครับผมที่จะสามารถเอาไปเล่นได้ดีนะเลนย่าเนี่ยเขาจึงจะยืนได้นานเนาะแล้วก็เอาไปใช้ในการตีบอสได้นะครับ damage กับบอสบางตัวนี่คือแรงมากๆเลยนะเป็น meta ในการตีบอส 2-3 ตัวเลยนะครับผมแล้วก็ใน PVP เนี่ยก็เอาไปเล่นได้เช่นกันเนาะไม่ว่าจะเป็น PVP ปกติหรือว่าใน Arena ชั้นเลิศก็ตามนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่โกงมากๆเหมือนกัน แต่ที่ผมไม่ได้แนะนำให้ปั้นก่อนเป็นตัวแรกๆเนี่ยเพราะว่าเรามีตัว damage อื่นที่ใช้งานแทนได้อยู่นะครับอย่างเช่นโอดี้หรือว่าลิลลี่เมย์อะไรเงี้ยที่เป็นตัวที่แบบเราบังคับต้องปั้นอยู่แล้วเนาะเลนย่าเขาก็เลยแบบว่าเอามาปั้นทีหลังก็ได้นะครับคือไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับอาจจะมีคะแนนลดบ้างลงนิดหน่อยนะครับแต่มันก็ไม่เป็นไรไงนะครับคือแบบเราสามารถมาปั้นทีหลังได้หลังจากที่เราไปปั้นตัวสำคัญสำคัญให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วนั่นเองเนาะและทีนี้นะครับในส่วนของเดเมียนเนี่ยคือเราสามารถเอาไปลงใน AFK ได้บางด่านเนาะแต่ว่าเขาจะโหดมากๆจริงๆนะครับแล้วก็โคตรโกงเลยเนี่ยก็คือใน PVP นะครับเป็น support ที่แบบเกรียนมากนะครับแล้วก็เป็นเทพ support ของ PVP เลยก็ได้นะถ้าฝั่งตรงข้ามมีเดเมียนนะครับแล้วฝั่งเราไม่มีเดเมียนเนี่ยถ้าทุกอย่างพอๆกันนะไม่ได้พลังต่างกันจนมากเกินไปนะครับยากมากนะทุกคนที่เราจะชนะทีมที่มีเดเมียนที่แบบว่าปลดล็อกอาวุธประจำตัวได้แล้วนะเพราะว่าหลังจากที่เราปลดล็อกอาวุธให้เขาแล้วนะครับแล้วก็ตีบวกขึ้นไปประมาณบวก5บวก10เนี่ยเขาจะเพิ่มความไวให้กับพันธมิตรทั้งหมดเลยนะ50 แต้มนะครับซึ่งความไว50 แต้มจากตัว sup เนี่ยมันเป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยทุกคนถามว่าความไวคืออะไรอันนี้ผมพูดแทบจะทุกรอบเลยนะว่าความไวเป็น status ที่โกงมากๆนะครับเพราะมันจะทำให้การออก skill ของเรานะครับผมหรือว่าการออกท่าแอนิเมชันอะไรต่างๆนะครับรวมถึงการโจมตีด้วยมันจะเร็วมากขึ้น ซึ่งถ้าฝั่งไหนมีความไวมากกว่าเนี่ยเขาจะได้ออก skill ก่อนแน่นอนนะครับแล้วก็จะออก skill ได้ไวมากๆด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่มีเดเมียนในทีมเนาะและไปเจอกับทีมที่มีเดเมียนเนี่ยฝั่งเราจะออก skill ช้ามากเลยทุกคนทำให้เราโดน damage ไปแล้วโดน ulti ฝั่งตรงข้ามไปแล้ว 1-2 ครั้งอะไรเงี้ยแล้วฝั่งเราเพิ่งจะได้ออก damage นะครับถามว่าถ้าไปเจออะไรแบบนี้เนี่ยเราจะแก้ได้ยังไงนะครับคือมันแก้ยากมากเนาะดังนั้นขอแค่เราใส่เดเมียนเข้าไปนะคือแบบ chill เลยนะครับใน PVP เนาะคือเป็นตัวที่จำเป็นต้องมีจริงๆอ่ะเป็นตัว support ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับใน PVP เนาะยกเว้นแค่ว่ากับการตีบอสนะครับที่เดเมียนอาจจะไม่ค่อยเก่งเนาะกับการตีบอสหรือก็คือแบบไม่ได้ใช้เลยแหละนะในการตีบอสไม่มีบอสตัวไหนที่ต้องใช้เดเมียนเลยนะครับผมโอเคก็หมดแล้วนะครับของเผ่าไวเดอร์เนาะทีนี้เรามาดูกันต่อของเผ่าเกรฟบอลกันบ้างนะครับสำหรับเกรฟบอลเนี่ยเอาจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องปั้นสักตัวก็ได้นะตัวละครคลาส A นะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้งานกันเลยเนาะแต่ว่าที่คนส่วนใหญ่เขาแนะนำกันเนี่ยก็คือจะเป็นซินเวนานะครับแล้วก็ไวเปอเรียนนะครับสำหรับซินเวนาเนี่ยยังได้นำไปใช้งานอยู่นะครับในบางด่านเนาะในหอคอยเนี่ยก็ได้ใช้นะครับใน PVP ซินเวนาก็โกงมากๆเหมือนกันถ้าเราปั้นสุดเนาะดังนั้นซินเวนาเนี่ยเป็นตัวคลาส A ที่เอาไปใช้งานได้เยอะที่สุดแล้วนะครับในบรรดาคลาส A ทั้งหมดของเผ่าเกรฟบอลเนาะแต่ว่าแม้จะใช้งานได้เยอะที่สุดแต่คือก็ไม่ได้จำเป็นต้องเอาไปใช้งานไงไม่เหมือนตัวละครของเผ่าอื่นๆนะครับที่เขาค่อนข้างโดดเด่นนะและทีนี้ตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นไวเปอเรียนนะครับที่ปั้นมาแล้วก็พอเอาไปใช้งานได้นะในกิจกรรมบางกิจกรรมเนาะที่ต้องได้ใช้หลายๆตัวละครนะครับหรือว่าใน PVP ก็เอาไปใช้ได้แหละแต่ว่าคนก็ไม่ค่อยนิยมกันเนาะในการผ่านด่านนี่ยิ่งแล้วเลยนะครับไม่ค่อยได้ใช้งานกันนะแต่ว่าเมื่อเทียบกับอีก2ตัวที่เหลือไงไวเปอเรียนเนี่ยมันคุ้มที่สุดแล้วถ้าเกิดว่าจะปั้นเนาะเริ่มแรกเนี่ยเราก็ปั้นแค่2ตัวนี้ก่อนแต่ว่า ไม่จำเป็นต้องปั้นสูตรเป็นเลอเลิศบวกก็ได้นะเราปั้นถึงแค่เทพนิยายบวกเลยก็เปลี่ยนมาปั้นอีก2ตัวที่เหลือได้เลยนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเราปั้นเป็นเทพนิยายบวกไว้ครบทั้ง4ตัวเนาะเวลามีกิจกรรมมาเราก็จะได้สามารถนำทั้ง4ตัวนี้เนี่ยไปใช้งานแก้ขัดได้นะครับหรือในกรณีที่เขาบังคับให้ใช้แค่เกรฟบอลอะไรเงี้ยก็จะได้มีตัวละครที่ปลดล็อกอาวุธพร้อมแล้วนะครับเอาไปใช้งานได้นะซึ่งถ้าเกิดว่าเราปั้น4ตัวนี้เป็นเทพนิยายบวกเสร็จแล้วเนี่ยค่อยกลับมาปั้น2ตัวแรกนะครับให้ขึ้นไปเป็นเลอเลิศบวกอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผมโอเคแล้วนี่คือทั้งหมดนะครับของตัวละครคลาส A 8 ตัวแรกที่เราควรจะปั้นก่อนเป็นอันดับแรกๆเนาะเพื่อนๆที่เพิ่งมาเล่นเกมนี้ใหม่ๆนะครับหรือว่าเล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วแต่ไม่รู้ว่าควรจะปั้นตัวละครคลาส A ตัวไหนดีเนาะก็ลองปั้นตามนี้ได้เลยนะครับก็มาตั้งในรายการที่ปรารถนาตามนี้ได้เลยนะครับผมยังไง8ตัวละครนี้ปั้นมาก็ได้นำไปใช้งานได้ดีมากๆแน่นอนนะครับผมคุ้มค่าคุ้มประโยชน์ทุกตัวแน่นอนนะแล้วพอเราปั้นตัวใดตัวหนึ่งเสร็จแล้วนะครับผมก็เปลี่ยนไปปั้นตัวละครอื่นๆต่อตามที่ผมได้แนะนำได้เลยนะครับผมก็ยังมีอีกหลายตัวเนาะที่เป็น meta มากๆเหมือนกันแต่ว่าเราก็ควรจะปั้นตัวละครที่มันมีความสำคัญมากกว่าก่อนนะครับผมพอปั้นเสร็จเนี่ยค่อยไปเลือกปั้นตัวอื่นๆตามมาทีหลังนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ด้วยกันนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ